เปิดเสียงยังเนี่ย จะนอนแล้วก็ยังอุตส่าห์ดูกราฟ เลิกไม่ได้ เลิกทำกระบอก ทองคำก็ถามว่าไปต่อได้ไหม ก็ไปได้อยู่นะเนี่ย เส้นมันอยู่ตรงเนี้ย เสียดายอ่ะ เมื่อกี้ตั้งไว้ 4350 แต่ปิดก่อน คือมันอย่างว่าแหละเล่น 5 พอร์ตพร้อมกัน แล้วก็จะนอนแล้ว เฮ้ยว่ามุกเดิมก็รอให้มันอยู่ข้างล่างเนี่ย อันนี้อยู่ข้างล่าง อันนี้อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง ก็เข้า buy ก็เสียดายอยู่นะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ buy ที่ 4205 แต่ก็คงจะไปรอถึง 4350 แบบวันนี้ก็ไม่รอเนาะ ทองคำถือนานไม่ได้ กำไรได้ก็เอาออกก่อน อย่างว่าแหละ 3,500 แล้วเหลืออยู่แค่ 500 600 คัดทีเดียวอะ แล้วตอนนี้กลับมาเท่าไหร่ กลับขึ้นมาเป็นจะ 3,000 แล้ว 2,600 2,800 ก็กลับมา ไม่ถึงเดือนก็กลับมา ก็ไวอยู่ จะดูว่าตรงเนี้ยถามว่าเขาขึ้นต่อได้ไหม ก็มีโอกาสนะ เนี่ยมีโอกาสไปชนตรงเนี้ย แถวๆเนี้ย 4370 ก็อาจจะย่อลงมา ก็คือเวลาเล่นก็เล่นมุกเดิม เอากดหลบ 3 นาทียังเกินเปล่า เนี่ย 4 ชั่วโมง เขาก็มีอยู่แค่ตรงเนี้ย หลุดตรงนี้มันก็ไปต่อ แต่ว่าภูเขาก็ลูกเล็กอยู่ 5 นาที เนี่ย เห็นไหม เพราะว่าพอเราดู time frame ใหญ่เราก็อยากจะกดเข้าเลย แต่อย่าเพิ่งไปกดรอเขาก่อน เนี่ยยัง 5 นาทีเขาก็ย่อลงมา ย่อลงมาก็คือ ถ้าใครเล่นกรอบ 5 นาทีก็ดูแค่ตรงนี้ก็ได้ ตรงเนี้ย ถ้าไม่หลุดเส้นสีเหลืองนี้ก็เข้า buy ตรงนี้ กับตรงนี้ กับตรงนี้ หนึ่ง สอง สามเนี่ย สามจุด เข้าได้ เพราะว่ามันเล่นสั้นไง 15 นาที โอ้ย 15 นาทีผ่าน ผ่าน ผ่านไปดู 5 นาที เนี่ย เห็นไหม 5 นาที 5 นาทีเราจะยังไม่เข้า เราจะเข้าก็คือเข้าตรงนี้ BB ล่างเนี่ย BB ล่าง ถ้าเล่น 5 นาทีดู BB ล่างเฉยๆก็ได้ โอ้ย M15 30 ตอนนี้กี่โมง 45 45 ดู 15 15 กับดู 5 ก็ต้องรอ ไม่เข้าแล้ว นอนอย่างเดียว ว่ากันใหม่ อันนี้แหละ พอร์ตนี้แหละที่ว่าทุน 2,000 ถอนไปครั้งหนึ่ง 587 แล้วก็ขึ้นมาก็ cut ตอนนี้กำไรมาที่ 1,300 ไม่ให้ดูนะข้างหน้า วันนี้ได้ 150 ดอล เมื่อวานก็ดูเอาบนเฟซแหละ ก็จะลงไว้ ก็ประมาณนี้ จริงๆแล้วอ่ะ ตรงเนี้ย ไหนอะ ไหนอะ นี่เปล่า ที่เข้าตั้ง TP ไว้ 4350 <laughs> แต่ว่าก็ปิดก่อน ปิดก่อน 4350 ก็ไม่เป็นไร เห็นไหม ถ้าถามว่าจะกด sell ตอนไหน ดูท่าทางจะยัง sell ไม่ได้หรอก ดูเส้นสีเหลืองน่ะ เส้น 200 วันน่ะ เขายังไม่หลุดลงมาใต้เส้น 200 วันเลยนะ ทุกแท่งเทียนน่ะ ยังไม่ลงมาเลย เพราะนั้นวิธีการอย่างเงี้ยคือย่อ buy ดูอะไรนะ ดู BTC เหรอ 3 นาทียัง BTC ค่อยๆไต่ระดับ มันนี่ดอยอยู่นะ เห็นไหม ดอยอยู่นะ แต่เขาก็แค่เกลี่ยเส้น เห็นไหม จุดเกลี่ยเส้น จุดเกลี่ยเส้น แล้วก็จุดเกลี่ยเส้น แล้วก็เหมือน เห็นไหม ถ้าถอยดูเห็นไหม พอมันเกลี่ยเส้นแล้วก็ขึ้น เกลี่ยเส้นเนี่ย มันแมวๆอยู่แถวเนี้ย 200 วันอะ อันนี้คือ day นะ 200 วันอยู่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็ขึ้น เห็นไหม มันก็อยู่ตรงเนี้ย จริงๆอะ แถวๆเนี้ยไม่หลุดก็คือ buy ได้นะ แต่ด้วยความว่ามันดอยไปอยู่สองไม้ ก็เลยว่าไม่เล่นดีกว่า ก็ถือเอา อันนี้ก็ เห็นไหม ทองคำเนี่ย ถ้ามันเต็มข้างบนแล้วก็รอ โอเค นอนเด้อ ไม่เล่นแล้ว พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน